วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับกาวลาเท็กซ์มาฝากนะครับ หลายคนใช้เสร็จแล้วควรทำยังไงนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็เอามาจากข้างบน เพราะว่าเขาใช้เขาไม่รู้วิธีเก็บกาวนะครับ นี่นะครับ นี่ เขาใช้เสร็จเขาก็จะปิดฝาเก็บไว้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือปิดฝาทิ้งไว้นะครับ กาวมันก็จะแห้งนะครับ หน้ามันก็จะแห้งเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้เราทำยังไงเราจะใช้กาวได้ครั้งต่อไปแบบจนหมดกระปุกนะครับ นี่จะบอกมีเคล็ดลับนะครับ ก็ไปลองทำตามดู นี่นะครับ น้ำนะครับ น้ำก็ผิวกาวในกระปุกเนี่ยนะครับ กระป๋องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ เราก็ใส่น้ำสักหนึ่งข้อมือนะครับ ใส่ไปในกาวเลย ไม่ต้องกลัวกาวเสียนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ ใส่ไปเลยเนี่ยหนึ่งข้อมือนะครับ นี่ เทเห็นๆ เลยหนึ่งข้อมือนะครับ หรือเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหม นี่ น้ำนะครับ นี่ผมใส่ไปเมื่อกี้นี่นะครับ พอดีกล้องไม่รู้มันจะโฟกัสไหม นี่นี่นี่นะครับ ในกาวนะครับ หลายคนสงสัยว่ามันจะเสียไหม ไม่เสียนะครับ กาวไม่เสียนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก พอหลังจากที่เราใช้เสร็จเราก็ปิดฝา เทน้ำใส่แล้วก็ปิดฝานะครับ เนี่ยไว้อย่างนี้นะครับ ไปเถอะ เป็นปี 2 ปีก็ไม่มีการเสียนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็เทน้ำในนี้ทิ้ง แล้วก็เอาไม้มาปั่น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 นะครับ กาวก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ พอท่านใช้กาวเสร็จนะครับ ท่านก็เอาน้ำเทใส่ไว้เหมือนเดิมหนึ่งข้อมือนะครับ ถ้าเป็นกระป๋องใหญ่ขนาดนี้ก็สักสองข้อมือก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อกาวมันก็จะดูดน้ำลงไป กาวมันก็จะชุ่มชื้นนะครับ แต่เวลาเราใช้เราก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ปั่นปั่นปั่น กาวก็จะเหนียวเหมือนเดิมนะครับ นี่เอาลองไปทำตามดู ลองไปใช้ดูนะครับ กาวไม่มีเสียนะครับ ตอนใช้อย่าลืมเปิดฝาแล้วก็เทน้ำที่เราใส่ไว้ให้มันหมดนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ติดนะข้างหน้านิดนึงนะครับ ติดข้างหน้ากาวนิดนึง อันนั้นแหละมันจะไปช่วยปั่นกาวที่มันแห้งอยู่ข้างล่างนะครับ กาวมันก็จะกลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ เคล็ดลับดีๆ อย่างนี้ ลองทำดู ใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับ ขอบคุณครับ